พบกับผมน่านอนเพย์เกมนะครับ และตัวละครที่เราจะเล่นต่อไปนี้ก็คือสตันแมนนะครับผมแน่นอนนะครับสิ่งที่เราอยากได้มาก็คือ โชคร้ายนะครับแล้วก็จะได้ค่าดีมา2นะครับอาชีพสตันแมนของเรามีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะก็คือปฐมพยาบาลได้นะครับ แล้วก็ ผมรู้สึกว่าตัวละครนั้นจะเป็นคน กระเพาะหนาหน่อยนะครับมีความเสี่ยงต่ำที่เกิดอาหารเป็นพิษ เวลากินอาหารอะไรแปลกๆจะได้แข็งแกร่งขึ้นนะครับเอาละ และซีฟสตันแมนของเราขออนุญาตเป็นผู้ชายสตันแมนประมาณนี้นะครับเอาละครับพ่อหนุ่มสตันแมนของเรานะครับ เอาละครับผมเราก็มาพบกับเกม Project Zomboid อีกครั้งหนึ่งนะครับในน่านอนเพย์เกมนะครับ และแล้วนะครับสตันแมนหนุ่มของเราในโลกซอมบี้นะครับเขาจะมีชีวิตรอด ไปได้นานแค่ไหนนะครับทุกคนโปรดเอาใจช่วยกันได้เลยนะครับผม เอาละ หมดความหวังที่จะรอดนะครับตัวละครนี้อย่าคาดหวังว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ได้นานนะครับเพราะว่าตัวละครอื่นๆเขาก็ต้องจากเราไปเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดแก่เจ็บตาย มันเป็นสัจธรรมของโลกใบนี้อยู่แล้วนะครับ เอาละ และแล้วนะครับ คนนี้ เขาก็เกิดมาในเมือง แบทอะไรนะชื่อเมืองอะไรสักอย่าง เป็นเมืองมอสนะครับผมเอาละ เกิดใน เมือง Blackwood นะครับเอาละ นี่น่าจะเป็นเขาเรียกว่า เขาก็มารับอาชีพเสริมของเขาครับรับจ็อบทั่วไปใน สภานะครับแล้วก็ประตูก็เปิดไม่ได้ เอ๊ะ ประตูก็เปิดไม่ได้แล้วอยู่ที่ไหนแล้วตอนนี้สตันแมนหนุ่มนะครับเดินวนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย บังคับเข้า นะครับหยิบปากกามาก่อนเลยนะครับ ปากกาบุหรี่นะครับหยิบมาทั้งหมดนะครับพร้อมกับนิตยสารยางลบด้วยนะครับ แทงพร้อมแทง <laughs> เอาละ เข้าห้องนี้อีกห้องหนึ่ง ที่นี่ที่ไหน แล้วทำไม เขาไม่เห็นอะไรเลยอะ ขอออกไปได้ไหม อะไรวะเนี่ยเราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย เฮ้ยสตันแมนหนุ่มของเรานะครับเผลอเจอกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคุณตำรวจนะครับแล้วก็ ผี ซอมบี้ที่กำลังกินเนื้ออยู่นะครับ เขาสัมผัสได้แล้วว่าไม่ใช่แล้วที่นี่ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องอยู่แล้ว บ้าบอ ปิดก่อน เมืองใหม่นะครับ ผมไม่รู้เลยอ่ะ ไม่รู้อะไรเลยจากเมืองนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ไปหาที่หลบภัยก่อนนะครับ แล้วเราจะเข้าห้องนี้ได้ยังไงอ่ะ แล้วทุกห้องเป็นห้องนิรภัยอ่ะ คิดดูแล้วกัน เฮ้ย แปลกมากว่ะ แปลก อ๋อ นี่ไง เข้าห้องหน้าต่างนี้ไปโผล่อีกห้องหนึ่งได้นะครับ แล้วเราไปทางนี้แล้วกัน เมืองอะไรวะ เข้าอีกห้องหนึ่งครับ แล้วทำไมมันจะทำให้เปิดยากอย่างนี้ล่ะ เปิดได้แล้ว ปิดด้วยนะครับ เพื่อความไว้วางใจ เหมือนเป็นสะพานที่ไว้วิจัยอะไรสักอย่างนะครับ คือเราเกิดมาเนี่ย อ๋อ ซอมบี้บางตัวอาจมีกุญแจ เฮ้ย ความคิดดีนะครับผมสำหรับช่องแชท โอเค หุ้ย แล้วก็มีน้ำส้มนะครับ แล้วก็น้ำอัดลมนะครับ พอที่จะดื่มได้นะครับ เราหยิบน้ำส้มมาส่วนตัว แล้วก็น้ำอัดลมเนี่ยเก็บทิ้งไป ไม่รู้ล่ะ แต่สิ่งที่ต้องมีก็คืออาหารน่ะจำเป็นที่สุดนะครับผม หยิบทั้งหมดนะครับ เอาละ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย สวมใส่ได้ด้วย โอเค อย่างน้อยก็มีอะไรกันหัวเย็นๆของเราเอาไว้นะครับ เกลียดมาก ยาย้อมผมเราไม่มี เฮ้ย บางอย่างนะครับ เคาะประตูเข้ามานะครับ ทำให้เราต้องรีบฟาร์มของให้ไวที่สุดนะครับ เฮ้ย นี่น่าจะเป็น เขาเรียกว่าสถานวิจัยจริงๆนะ อย่างที่เขาว่าจริงๆ แล้วมีทุกอย่างเลยอะที่เราจำเป็นต้องใช้อะ ไม่มีอย่างเดียวอะ กระเป๋า <laughs> กระเป๋าไม่มีนะครับ แล้วก็อาหารนี่จำเป็นเลยนะครับสำหรับของกินง่ายนะครับ หยิบทั้งหมดนะครับ โอเค เป็นสถานที่วิจัยอะไรอย่างที่เขาว่าจริงๆ เอ้า กระโดดข้ามได้เฉย ตู้เย็น CCTV เปิดทีวีดูก่อนนะครับ โอเค ทีวียังดูได้อยู่
Our interview with former President Trump.
มีห้องยาน่าจะมุมขวาล่างของตึก เฮ้ย มีคนเคยเล่น <laughs> มี
Shutdown split evenly between the global initiative and anything else he wanted to add.
คนเคยเล่น ความเบอร์ไหนลดลงนะ ครับ
But as you'll see
แต่เรายังไม่ได้ใช้ยาอะไรตอนนี้หรอกนะครับผม เราต้องออกจากเมืองนี้ก่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้จะต้องหาเทปจำเป็นมากเลย ห้องวิจัยเหรอเนี่ย อุ้ย จริงๆด้วยว่ะ หรือว่าจริงๆแล้วซอมบี้ระบาดอยู่ที่นี่นะครับ แล้วหนุ่มสตันแมนของเรานะครับ รับจ็อบเป็นบริการนะครับ แล้วก็ ไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ ให้ตายเถอะ เกมนี้มันยังไงกันเนี่ย ไปดูไอ้ซอมบี้ตัวนู้นก่อนนะครับ ผีบางตัวน่าจะมีกุญแจ ถ้างั้นผมรู้เลยว่าผีตัวไหนจะมีกุญแจ ให้ผมคิดนะ ผีตำรวจมีกุญแจ เอาเฮ้ย ออกมาตรงนี้แล้วนะครับ เป็นโรงงานนะครับ มีเลือดนะครับ มีเลือดมีเสียง มีลวดหนาม โหนี่ห้องอาวุธชัวร์นะครับ นี่ไงประแจแล้วหนึ่งอ่ะที่เป็นสามารถอาวุธได้ ถือประแจไปก่อนโรงงานไฟโรงเครื่องอ๋อ ที่ดูดควันดูดแอร์อะไรเงี้ยแล้วก็ลงไปใต้ดินมีชั้นใต้ดินด้วยเหรอ เฮ้ย ก็คือนี่ห้องไอห้องดูด อ๋อชั้นใต้ดินน่าจะมีแบบพวก โอ้ยผมรู้แล้วที่นี่น่าจะเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าหลบภัยนะครับแล้วก็ หลบภัยอยู่ใต้ดินหรือว่าห้องวิจัยใต้ดินอะไรสักอย่างนะครับผมแล้วเราจะออกไปจากนี้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งไปเรื่อยๆนะ โอ้โห เก็บได้ไหมเก็บไว้ที่เข็มขัดซ้ายก่อน โอ๊ยโอ๊ย วิ่งแรงไป ชนกำแพง เฮ้ย ห้องอาหารมีผีอยู่ตัวหนึ่งนะครับผม เป็นน่าจะเป็นผู้ที่ถูกวิจัยเหมือนกับเรานะครับเพราะว่าทรงผมเขาเหมือนกับเรานะครับผมอันดับแรกนะครับ เอาไอ้ที่คาดหัวนี้ออกก่อนบ้าบอ เราจะเหมือนกันมากเกินไปไม่ได้ โอเคห้องอาหารอยู่มุมล่างนะครับ ห้องอาหารอยู่มุมล่างเฮ้ยตกใจ ใจเย็นใจเย็นหนูใจเย็น ขวาขวาขวาผลัก กระทืบ หนุ่มสแตนแมนเป็นมวยซะด้วยนะครับผมเขาก็ต้องเรียนวิชาต่อสู้มาทุกแขนงนะครับเพื่อที่จะได้ เป็นสตันแมนได้เต็มตัวนะครับแล้วก็เท่ด้วยสตันแมนของเราก็เปิดหน้าต่างเข้าไป โอเค เฮ้ย ห้องแปลกๆแล้วก็สถานที่แปลกๆมากๆเลยขอเปิดแผนที่หน่อยนะครับ เนี่ยผมอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหนของโลกใบนี้เนี่ย เอาเดี๋ยวสีน้ำเงินนั่นดีกว่า เหมือนเป็นสถานที่วิจัยที่เขาบอกจริงๆอะนะ แต่ผมไม่ได้อยากอยู่ดีๆผมอยากผจญภัย อ๋อนี่เราถูกจับตัวมาทดลองนะครับแต่ว่าเรื่องกากเกิดโรคซอมบี้ระบาดก่อนนะครับ เอาละหรือมีใครคอยสังเกตสังกาเราอยู่ป่าวะ ฮะ เฮ้ย ห้องนี้ โอ้ยสุดยอดเลย ห้องนี้เหมือน จะมีอาวุธอะนะครับ ตะปูในกล่องเต็มไปหมดเลยอะ เชือก ค้อนเนี่ยจำเป็นเลยท่อนเหล็กเฮ้ยท่อนเหล็กเอาไว้ข้างหลังเนี่ย นี่ไว้ข้างหลังได้โอ้โห สุดยอดมาก ถังนะถุงดำกล่องปากกายางลบ ไฟฉาย ใช้ได้ไฟฉาย ไม้กระดาน สร้างแท่งไม้ ด้วยเลื่อยเฮ้ยเรามีเลื่อยด้วยเหรอ โอ้ยมีเลื่อยมีเลื่อยเฉยเลย มีขวานด้วย ขวานมาขวานมาแวบ ขวานมา ขวานไว้ที่เข็มขัดขวา ประแจทิ้งไปประแจหนัก ประแจทิ้งไป โอเค อุ้ยอาวุธพร้อมมือนะ อาวุธครบครันกระเป๋าสวยงาม กระเป๋าสะพายหลังเลย โอเคเก็บใส่กระเป๋าไป ก็ดูก่อนว่ากระเป๋ามีอะไรบ้างนะครับต้อง กระเป๋าเต็มของเต็มโอ้ยเสื้อสะท้อนแสง กล่องพยาบาลวิตามินไข่เลื่อยเครื่องชาร์จแบตเตอรี่เอาไว้ทำไมเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ทิ้งไป หนัก หนักเปล่าๆเอ๊ะเครื่องชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ เอาไปก็หนักเปล่าๆไม่เอาไปหรอกนะครับแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับแต่กลางคืนต้องเปิดใช้แน่นอนนะครับเอาละ ใส่ฮูดหน่อยใส่ฮูดหน่อย ที่คลุมหัว ประมาณนี้นะครับ โรงงานก็ประมาณนี้เอาละเราไปที่อื่นกันดีกว่านะครับทุกคน นะครับออกผจญภัยพร้อมกับเสื้อสะท้อนแสงสีเหลืองจับจ้าบนะครับ ไม่มีนาฬิกาแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนาฬิกาไม่จำเป็นสำหรับเราตอนนี้นะครับ เอาละ ฟาดเลยนะครับฟาด ฟาดด้วยท่อนเหล็กฟาดด้วยท่อนเหล็กเรียบร้อยขอนาฬิกาหน่อยงับมีทันที นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2:10 น.นะครับเราก็ยังนอนแถวนี้ได้โอ้เยอะเยอะเยอะไปทางอื่นดีกว่า ใจตื่นเต้นนะครับเกิดอาการตกใจนะครับหนุ่มสตันแมนของเราตอนนี้ ออกไปแล้วนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าที่ไหน นะครับ ที่ไหนที่เราจะปลอดภัยมากนะครับ เอ้ยเจอรั้วครับผมเอาละ ฮึบ ข้ามรั้วไปแล้วไปก่อนนะจ๊ะออกไปผจญภัยกันดีกว่า เดินขึ้นข้างบนจะเจอเมืองอ้าว เราเดินลงล่างซะแล้วเดินด้านล่างจะเจออะไรทีเนี้ย <laughs> โอ้ลำบากลำบนแท้ๆแล้วป่าไม้เยอะแต่ก็รู้สึกปลอดภัยดีนะถ้ามีป่าพวกนี้นะ แต่จริงๆผีมันก็เดินลำบากเหมือนเราเนี่ยแหละเราก็เดินลำบากอาศัยอยู่ในป่าก็ดีเหมือนกันนะจริงๆอ่ะ แต่ตอนเนี้ย ทางออกของป่าอยู่ไหนนะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันก็เดินไปเรื่อยๆของเราพูดไปเรื่อยเดินไปเรื่อย <laughs> เฮ้ยข้างบน อะไรไม่รู้ล่ะแต่โอ้โห โอ้ยสงสาร ลำบากลำบนนี่คือการหลบหนีออกจากห้องวิจัยนะครับผมแล้วเขาก็ เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้ จำไม่ได้เหมือนกัน แต่เหมือนว่าลงไปจะมีแต่ป่ากับป่า <laughs> โอเค นั้นเราเลี้ยวนิดนึงเลี้ยวนิดนึงใช้เสื้อป้องกันมาเต็มที่นะ
โดยที่
ทั้งเสื้อแขนยาว เวลาเราไปเดินป่าเดินอะไรอย่างนี้นะครับ ใส่เสื้อแขนยาวไว้จะ มันไม่เห็นเรานะครับ แต่แป๊บนึงดิ ตัวละครเราหัวใจเต้นเสียงดังมาก ดีนะเป็นป่านะ ผีมันก็มองไม่เห็นเรา เราก็มองไม่ค่อยเห็นผีเหมือนกัน <laughs> ข้อเสียคือเราก็มองไม่ค่อยเห็นมันเหมือนกัน มันก็มองไม่ค่อยเห็นเราเหมือนกัน สตันแมนของเรานะครับ
ให้ตายเถอะ
มาทำงานไกลซะด้วยสิ เขาก็อยากกลับบ้านเนาะ แล้วเขาก็ถูกจับไปในห้องวิจัยอะไรสักอย่าง ตื่นขึ้นมาก็ไม่เจอใครแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เหมือนจะมาเจอสถานที่ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งก็ยังมองไม่เห็นสถานที่นั้นคืออะไรนะครับ กำลังเดินไปใกล้ๆนะครับ อย่าบอกนะ ว่าเป็นศูนย์วิจัยอีกอะ โอ้โห หนีศูนย์วิจัยมาเจอศูนย์วิจัยอีกฝั่งหนึ่ง ให้ตายเถอะ แต่ไม่เป็นไร ดื่มน้ำอีกนิดนึง หิวน้ำอีกแล้ว แล้วมันไม่ใช่น้ำเปล่า มันก็ไม่ได้กินเองไง ต้องกดกินเอาเรื่อยๆ <laughs> ก็กินน้ำส้มไปนะครับ โอ้โห EP นี้ก็คงจะแบบว่า เดินไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่เจออะไรเลยนะครับ โอเค แล้วเรามาเจอที่นี่ ประตูไม่เคยจะเปิดให้ดีๆอ่ะ โอ้อย่าเสียงดังสิพ่อ เปิดเบาๆ เปิดเบาๆ โอ้โห เดี๋ยวสำรวจก่อน โอ้ย ให้ตายเถอะ โอ้โห มาเป็น ไป เราเป็นสตันแมนอยู่แล้ว เราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นอ่ะ ฟู่ โอ้ย เยอะเลยทีนี้ เสียงดังนะครับ สตันแมนหนุ่มของเรานะครับ เปิดไปที่โกดังร้างสิ่งแห่งหนึ่งนะครับ แล้วบังเอิญสัญญาณการขโมยดันดังขึ้นมานะครับผม เขาก็เลยวิ่งหนีนะครับ มาที่สำนักงานแห่งหนึ่งนะครับ เปิดไม่ได้ โอเค กระจกออก ไปแล้ว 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 ไม่มอง ไม่หันไปมอง โซฟาสีม่วง โอ้ยนี่จะเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้ยโอ้ปุ๊บ โอ้ย อ๋อ บาดเจ็บ บาดเจ็บ บาดเจ็บตรงไหน อ๋อ บาดเจ็บตรงไหนไม่รู้ หน้าจอบัง หน้าจอบัง แป๊บนึงหลบก่อน โอ้ เท้าซ้าย โอ้ย แล้วก็เท้าซ้ายด้วย โอ้โห สตันแมนทำมาหากินด้วยเท้าด้วย ตอนนี้โดนกัด ไม่ได้โดนกัดนะ โดนกัดไหม โดนกัดหรืออะไร โอ้ แผลถลอกเลือดไหล แอลกอฮอล์ โอ้ย โอ้ย ให้มันดูละ จะรักษาไม่ได้แล้วไม่มีเวลารักษาเลย มันตามมาไม่ลดละโอ้เลือดออกอยู่เลือดออกอยู่ โอ้ยเสียงขู่คอด้วยอ๋อหนีไปในป่าหนีก็ไปในป่าอยากจะถามว่า หลีอยู่ไหนบุหรี่อยู่ไหนเอ้ยข้างบ้านมีบ้านนะครับเอ้ยโอ้โห บัตรทัดจะกระเพกกระเพกสตันแมนของเรากระเพกกระเพกแล้วแหวกเข้าไปในป่าเดินเข้าไปในป่าซอมบี้ไล่ยังไม่ลดละความตกใจของเขาระสับระส่ายเขาตกใจมากเขาตกใจกลัวมากนะครับเลือดไหลไม่หยุด บาดเจ็บเท้าเท้าก็บาดเจ็บเลือดก็ไหลไม่หยุดทำยังไงดีอ้ยตรงนี้ก็มีผี กระโดดเข้าไป ผีเข้ามาตามมาฟาดหัวทีนึง โอ้ยแย่แล้ว โอ้ตรงนี้ เข้าไปในบ้านหลังนี้เปิดไม่ได้โอ้โหมีผีอยู่ในบ้าน เข้าไปทางนี้ เปิดเข้าไปสิเปิดเข้าไปขอร้องอ่ะไม่ได้อ่ะ โอ้โหกระเพกอย่างนี้แต่ว่าเลเวลวิ่งอัพ โอ้โหนั่นก่อนพังอีก ขอเข้าบ้านหน่อยครับขอเข้าบ้านหน่อยเปิดให้ทีนะขอร้อง ทุบเลยละกันเอากระจกออกขอเข้าบ้านหน่อย ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน กระเพกกระเพก โอ้ย โอเคห้องนี้ไม่มีใคร บาดเจ็บบาดเจ็บหนักบาดเจ็บหนัก โอ้ย รู้สึกจะเสี้ยนตามเท้าเฉยๆโอ้โห ให้ตายเถอะมีถลอกแค่ปลายเท้าเล็กน้อยนะครับทำการใช้ผ้าพลาสเตอร์ปิดแผลไว้ที่นิ้วนะครับ รอดมาได้นะครับสำหรับสตันแมนหนุ่มของเรานะครับ อย่างน้อยก็อยู่ในบ้านนะครับที่ เหมือนจะไม่ปลอดภัยนะบ้านหลังนี้นะแต่ไม่เป็นไรนะครับ คือสิ่งที่ ต้องงานช่างไม้เวล2อีกตายเถอะ สิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้นะครับคือสิ่งที่ หนังสยองขวัญทุกเรื่องนะครับเขาต้องทำกันนะครับนั่นก็คือ เอาโต๊ะมาขวางประตูนะครับ <laughs> ดันเอาไว้นะครับ หนังสยองขวัญทุกเรื่องทำอย่างนี้จริงๆนะ ใครคิดเหมือนผมไหมเนี่ยใช่ไหม ใครเขาก็ทำกัน ยานอนหลับเพิ่มพร้อมที่จะให้คุณนอนหลับที่นี่นะครับผมเอาละสตันแมนหนุ่มของเรานะครับเขาก็ฉีกผ้ามาก่อนนะครับเผื่อได้ใช้พันแผลนะครับ โอ้โหแล้วก็นอนแบบ ความรู้สึกแบบนี้นะครับ โอ้ยห้องน้ำโอ้โหนอนลึกเข้าไปอีกนะครับในระดับหนึ่ง โอ้โห ขอบคุณมากสำหรับห้องน้ำนะครับแล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วสตันแมนหนุ่มของเราจะรอดไปได้หรือไม่นะครับโปรดเอาใจช่วยกันใน EP ต่อไปนะครับ EP นี้